วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จออกณห้องประชุมชั้น สิบเอ็ด อาคารอัครราชกุมารี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร พระราชทานพระวโรกาสให้คุณหญิงจรัสศรี ทีปิรัตน์ รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ฝ่ายบริหาร และผู้อำนวยการสำนักองค์ประธาน นำพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก พร้อมด้วยคณะผู้แทนกองทัพบก ประกอบด้วย พลเอกอนุภาพสิริมณฑล หัวหน้าคณะนายทหาร ฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชาพลตรีกิติศักดิ์ถาวร ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สอง และพลตรีบินไทยสุวารี เลขานุการกองทัพบก เฝ้ากราบทูลรายงาน โครงการสนับสนุนกองทุนหทัยทิพย์กองทัพบก ตามที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงจัดตั้งกองทุนหทัยทิพย์ ภายใต้มูลนิธิจุฬาภรณ์ขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา โดยทรงเป็นประธานกรรมการบริหารกองทุน ทั้งนี้ด้วยทรงห่วงความปลอดภัยของกำลังพลแนวหน้าและประชาชนที่อยู่บริเวณชายแดน จึงทรงสนับสนุนการสร้างกำแพงและบังเกอร์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นการเร่งด่วน กองทัพบกได้สนองพระดำริจัดตั้งคณะทำงาน โครงการสนับสนุนกองทุนหทัยทิพย์กองทัพบก เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานตามแนวทางวัตถุประสงค์ของกองทุนโดยมีพลเอกอนุภาพสิริมณฑลหัวหน้าคณะนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้าคณะทำงาน ในการนี้พลเอกอนุภาพสิริมณฑลในฐานะหัวหน้าคณะทำงาน โครงการสนับสนุนกองทุนหทัยทิพย์กองทัพบกได้กราบทูลรายละเอียดของแผนการดำเนินงานโดยมุ่งเน้นที่ความจำเป็นเร่งด่วนแรกได้แก่การเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้แก่กำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีและกองกำลังบูรพา ทั้งนี้จากการสำรวจความต้องการในพื้นที่พบว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนในการจัดสร้างและปรับปรุงสิ่งป้องกันภัยประกอบด้วยการปรับปรุงที่มั่นกำบังหรือบังเกอร์ภายในฐานปฏิบัติการของหน่วยทหารรวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แห่งแบ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารี เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งและกองกำลังบูรพา เจ็ดสิบสอง แห่ง รวมถึงการจัดสร้างหลุมหลบภัยสำหรับประชาชนเพื่อใช้เป็นสถานที่ปลอดภัยในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แห่ง โดยกองกำลังสุรนารีจัดสร้าง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แห่งขนาดความจุ สี่สิบถึงหกสิบ คน และกองกำลังบูรพาจัดสร้าง หก แห่งขนาดความจุ สามสิบ คน ในการนี้มีพระดำรัสสั่งให้กองทัพบกเข้าสนับสนุนการจัดสร้างหลุมบุคคล จำนวน ห้าสิบ หลุมสำหรับใช้เป็นที่มั่นกำบังของกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่และสร้างหลุมหลบภัยสำหรับประชาชนจำนวน แปด แห่งเพื่อเป็นการดูแลช่วยเหลือทั้งทหารและประชาชนอย่างเร่งด่วนสำหรับใช้เป็นต้นแบบในห้วงแรกนี้ก่อน
ทาง กองทุนหทัยทิพย์ ก็จะเป็นคน สนับสนุน เรื่อง เงินณส่วนนี้ แล้วจริงๆจะจะสนับสนุนหลายอย่างแต่ ต้องค่อยๆทำไป ขอให้ช่วย ดูว่าเราจะ สร้างกำแพงที่กั้น ระหว่าง เขมรกับไทย และจะเป็นที่กั้นไม่ไม่ใช่ เดี๋ยวดาวเป็นของที่ทำแล้ว คงถาวร จริงๆถ้าเป็นความเร่ง บังเกอร์แบบนี้ เป็นความเร่งด่วน ก็ มูลนิ ทุน หทัยทิพย์นี้ ก็ อยากที่จะสนับสนุนด้วย เรื่องที่ดี ของกองทุนหทัยทิพย์ ที่จะทำ เพราะนี่ก็เป็น ของเป็นสิ่งของที่ เร่งด่วนจำเป็น สำหรับทหาร อันนี้เป็นการ ช่วยทหาร หนูอยากได้อีก โครงการหนึ่งที่ช่วยประชาชน
นอกจากนี้ยังมีพระดำรัสถึงการขับเคลื่อนการดำเนินงานของโครงการกองทุนหทัยทิพย์และความมุ่งมั่นพระทัยเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวหน้าในการปกป้องอธิปไตยของชาติและประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนโดยมีพระปณิธานอันแน่วแน่ในการทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขและส่งเสริมความมั่นคงปลอดภัยให้กับประชาชนและประเทศชาติ
กองทุนหทัยทิพย์นี้ จะขอ ออกสื่อ ให้ ประชาชนได้ทราบว่า กองทุนของเขา กำลังทำงานแล้ว ไม่งั้นตอนนี้นี่ เห็นเงียบๆไป เขาเขาเห็นเราเงียบมา เขาก็เลยนึกว่าหมดแล้วไม่มีไม่มีอะไรทำแล้วจริงๆนี่เงียบรอว่า อยากติดต่อทางทหาร เพื่อจะ หาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็เพื่อจะ เอาข้อมูลที่ จะทำให้ทหารเนี่ย ไปสู่ ประชาชน คนไทย เราก็ เก็บข้อมูลและ เพื่อเอาไป ออกสื่อ ว่าเราได้ทำงานแล้ว เพราะว่า ประชาชนก็ เขาก็ เห็นคุณประโยชน์ของมูลนิธินี้ แต่ว่า ก็อย่าง ทั่วๆไป ถ้าเป็นหนูหนูก็คงอยากเห็นกันว่าเออบริจาคไปแล้วเนี่ย ได้อะไรออกมารูปแบบยังไงยังไง อะไรอย่างนั้นนะ
ทั้งนี้สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงพลังปกป้องอธิปไตยของชาติ เพื่อสนับสนุนการสร้างกำแพงและบังเกอร์ ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา กับกองทุนหทัยทิพย์ โดยสมทบทุนผ่านธนาคารกรุงเทพ สาขาหลักสี่พลาซ่า ชื่อบัญชี เงินกองทุนหทัยทิพย์ ประเภทบัญชี กระแสรายวัน เลขที่บัญชี สอง สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง หก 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 และประเภทบัญชีสะสมทรัพย์ เลขที่บัญชี สอง สอง เก้า สี่ สอง เก้า เก้า เจ็ด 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 หรือสแกน คิว อาร์ Code ผ่านระบบ e-donation เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานกองทุนหทัยทิพย์ชั้นหนึ่ง อาคารวิจัยเคมี สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สาม แปด หก หนึ่ง หก ถึง หนึ่งเก้า ในวันและเวลาทำการ